ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ แต่สำหรับแฟนคลับของคู่ฮยอนบินและซนเยจินนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีภาพสวีทสวีทจากทริปฮันนีมูนของทั้งคู่ออกมาให้เราได้เห็นกัน ล่าสุดก็มีภาพอัปเดตมาให้เราได้ดูกันอีกแล้วล่ะค่ะ ถัดจากเมื่อต้นสัปดาห์ค่ะ มีภาพพระนางชาวเกาหลีใต้คู่หวานในชีวิตจริงอย่างฮยอนบินและซนเยจิน ระหว่างฮันนีมูนที่สหรัฐอเมริกานะคะ โดยก็เป็นภาพที่ทั้งคู่เนี่ยอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งในนิวยอร์กซึ่งมีการแชร์กันให้ว่อนโลกโซเชียลในจีนเลย ล่าสุดยังมีภาพคู่รัก BinJin ค่ะ จากซีรีส์ Crash Landing on You ปักหมุดรักฉุกเฉิน ร่วมชมบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ค่ะ ซึ่งเป็นเกมในบ้านของทีม Brooklyn Nets นะคะในนิวยอร์กแชร์ว่อนสังคมออนไลน์เช่นเดียวกัน โดยจากภาพเนี่ยซนเยจินสวมเสื้อมี hood สีเขียวอ่อนค่ะ แม้ว่าหมวกแก๊ปจะปิดหน้าปิดตาลงมา แต่ว่าออร่าความสวยนั้นเนี่ยในข่าวก็บอกเลยว่าสะดุดสายตาผู้คนรอบข้างเป็นอย่างมาก ขณะที่ฮยอนบินเองที่นั่งเคียงข้างกันนะคะ สวมหมวกแก๊ปสีดำแบบไม่ได้ดึงหมวกลงมาต่ำค่ะ ก็ไม่ได้ปิดหน้าปิดตามากมาย จึงกลายเป็นกำไรของผู้คนรอบข้างไปด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ตามข่าวระบุว่าฮยอนบินและซนเยจินนะคะ เตรียมจะลัดฟ้ากลับเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ซึ่งก็คือวันนี้เอง หลังเสร็จสิ้นทริปฮันนีมูนดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ที่สหรัฐเป็นเวลาราว สอง สัปดาห์ และถ้านับจากวันวิวาห์ของทั้งคู่ก็คือ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา นี่ก็ผ่านมาเกือบ หนึ่ง เดือนแล้วค่ะ โดยในส่วนของตารางการเดินทางกลับของทั้งคู่นั้นนะคะ ทางต้นสังกัดไม่ได้มีการเผยรายละเอียด โดยระบุว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของคู่พระนางคนดังค่ะ